สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มคาตานะสีชาดกันนะครับผมแล้วก็ชุดใหม่กันนะ ดูซิจะหมดกี่เพชรนะครับผมพี่คิดว่ามีการันตีด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นครับสำหรับสายฟรีนะครับอย่าลืมรับปืนนะครับฟาร์แมสนะครับผมหรือฟาร์มาสนั่นเองวาเลนไทน์นะครับเช็คอินครบ แปด วันนะครับผมก็คือ login นั่นแหละ มีค่าเท่ากันนะครับผมก็ได้ไปเลยเนาะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เนาะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมมามาดูกันครับผมเดี๋ยวพี่ขอรับเพชรก่อนนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบนี้นะครับผมเติมแบบรายเดือน ได้บัตร True Money ฟรีๆไปใช้นะครับผมขอแนะนำแอปแบบนี้เลยนะครับผมแค่เช็คอินทุกวันเอา coin ไปแลกบัตร True Money ฟรีเลยนะครับผมหาเพชร Free Fire ฟรีนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับเป็นเกม Happy Dummy Slot นะครับผมซึ่งบางคนบอกมันเป็นการพนันมันไม่ใช่การพนันนะครับผมก็คือเล่นสนุกสนุกนะ แต่สิ่งสำคัญคือมันสามารถเช็คอินรับเหรียญได้นะครับผมก่อนอื่นสำหรับคนที่โหลดนะครับผมให้กดคำว่าผูกและใส่รหัสพี่ลงไปก็จะได้เหรียญไปเล่นนะครับผมเหรียญไปเล่นตัวนี้สามารถ แปลสภาพกลายเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมหรือค่าโทรศัพท์ก็ได้ก็เติมเข้าไปแล้วก็เติมเกมได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่อยากใส่โค้ดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างกด มันจะเข้าโค้ดอัตโนมัตินะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วเมื่อเราได้เหรียญเยอะปุ๊บเราก็นำมาแลกตรงนี้เลยบัตร True Money กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมมันก็มีตามจำนวนสูงสุด ห้าร้อย ทูนะครับผมเออประมาณนี้เลยชิวๆเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมใส่โค้ดพี่ก็ได้นะครับผมก็ได้เหรียญไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมครับอย่าลืมกดผูกแล้วก็ใส่ โค้ดของพี่นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ลิงก์ด้านล่างเลย กดไปเลยโหลดไว้แล้วก็เช็คอินทุกวันก็เอาเหรียญไปแลกเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมเช็คอินทุกวันนะครับผมเล่นวันละครั้งสองครั้งนะครับผมรับ coin ไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลย โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหมีเพชรแบบรายเดือนใช้เลยนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมไปไปลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมคาตานะใหม่เพลิงสีชาดนะครับผมหรือเพลิงไฟนั่นเองแต่เป็นไฟสีม่วงนะครับผมนี่เลยอันนี้มีชุดด้วยเป็นไงล่ะเปิดผนึกดาบต้องสาคำสาปโอ้ นี่โหโคตรสวยดูดู มันมีการันตีด้วยหรือเปล่านะพี่ดูแวบๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันจะหมดกี่เพชรนะครับผมไม่น่าเกินพันเพชรหรอกพี่คิดว่านะมันเปลี่ยนโมเดลด้วยนะมีเอฟเฟกต์ข้างบนโอ้โหโคตรเท่ ประมาณนี้เลยนะครับผมชุดนี้ก็โอ้โหแต่สีมันเยอะไปหน่อยนะ ดูดิ มันเป็นชิโร่นะครับตัวนี้นะครับผมตัวละครที่ใส่อยู่นะอ่าประมาณนี้เลยโอ้โหสวยสวยอยู่โหมีอะไรเอฟเฟกต์เยอะมากดูดิ ดูดีดูดีดูดีโอ้โหโคตรเอาผ้าปิดปากมีไฟด้วยนะโอเค ประมาณนี้เลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมอัญเชิญงูสักแป๊บหนึ่งนะโอเคประมาณนี้หมดกี่เพชรหมด สี่พัน ก็ยอมนะครับผมล้อเล่น <laughs> โอเคเข้ามากิจกรรมนะครับผมนี่เลยดาบคำอ่าดาบต้องสาบนะครับผมเปิดผนึกดาบต้องสาบนะครับผมโอ้เปิดอีกยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับผมรับคาตานะฟรีๆไปเลยนะครับผมฟรีบ้าอะไรเสียเพชรรับคาตานะนะครับผมก็คือมีการันตีนั่นเองดูมีกระโปรงกระเป๋าดาบแล้วก็ชุดอยู่บนสุดนะครับผมพวกนี้มันโหดอยู่แล้วมันดูดเงินอยู่แล้วนะครับผม อ่ะมามาดูกันอะไรที่ไม่มีการันตีอย่าค่อยเล่นอย่าไปเล่นมันเยอะนะครับผมดู ในเวลาที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนะครับผมเปิดสิบครั้งอ๋อจะสู่เข้าช่วงโหมด future ด้วยนะครับผมก็คือลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโหมดนั้นนะพี่คิดว่ามันจะดูดเพชรแบบโหดมากนะครับผมเออแล้วลองดูนะครับผมให้มันดูดไปมั่งก็ดีนะครั้งที่แล้วได้ลูกซองมาสองร้อยห้าสิบเพชรเออโคตรโหดนะครับผมรอบนี้จะหมดไปเท่าไหร่กับกระชุดนี้นะแต่เราเอาดาบก่อนนะครับผมขั้นแรกเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรสิบครั้งไป ปุ้ม โอ้โห ดูดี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 โอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ของเกลือๆไม่เป็นไรอย่าไปสนใจนะครับก็ใครที่อยากได้ดาบก็เปิดไปสองครั้งแล้วก็เปิดธรรมดาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะได้นะครับผมดูอีกหนึ่งครั้งเปิดยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมอ่า ตุ่มเรียบร้อยน่าได้มาแล้วนะครับผมประมาณไม่เกินหกร้อยอ่าไม่เกินหกร้อยแหละ ไม่เกินหกร้อยเพชรนะครับผมได้คาตานะอันนี้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยมันจะเป็นกับดักนะนะดูนะพี่มีเพชรอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับผมนี่เปิดอีกสิบครั้งเพื่อรับอ่าช่วง future ของมันคือลดราคานะครับผมสามสิบนาทีช่วงนี้นะครับผมมันจะดูดมากเลยนะเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูมันจะดูดแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่โชคดีก็ออกเลยนะ อ่าเปิดสิบครั้งแล้วมันจะเข้าสู่โหมด future นะครับผมก็คือลดราคา ประมาณนี้เลยอ่า มาแล้วนี่ไงยี่สิบเก้านาที สุดท้ายที่มันจะดูดเพชรนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองดูนะเกิดออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออกนะครับผมแล้วนี่นะสิบครั้งก็ไม่ออกนะครับผมที่มันต้องปึ้งออกมาเลยนะหมดไปเยอะแล้วนะอันเนี้ย อ่ะดูดูอ่านี่เปิดธรรมดาก็ไม่ออกนะครับผมนี่ลดราคาก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ร้อยสามสิบเก้าใช่ไหม อ่ะกดไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูนะโอ้ดูดิไม่ออกเลยเออชูเตอร์ดูเวอร์ดูเวอร์ พี่ตึกขอเตือนนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เอาเอาแค่คาตานะพอนะเพราะว่า มันไม่การันตีนะว่าจะได้หรือเปล่าแต่คาตานะมันการันตีนะครับยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับผมเราก็จะได้ดาบมาเลยอ่ะเปลี่ยนเป็น บูบรานะครับผมมาช่วยเราหน่อยที่จะหมดกี่เพชรนะครับผมไป ไปลุยกันเลย สิบโอ้โหเลยยี่สิบเก้านาทีโอ้โหดูดิโหไปทีละสิบอ่ะดูดิโอ้โหดูดิน้องๆอือหือดูเป็นตัวอย่างนะครับผมดูดูแล้วไปคิดดูนะครับผมดูดูดู ดูไอ้อีกสิบดูดดูดสะบัดอ่ะดูดให้ร้องไปเลยนะครับผมดูดิดูดิดูดูมันทำดี โอ้โหดูเปิดครั้งเดียวก็ไม่ได้อยู่โอ้โหออกมาหน่อยดีดูดิเห็นปะ แล้วคือข้อเสียของมันคือถ้าเกิดได้โทเค็นซ้ำมันก็จะไม่ซ้ำให้นะครับสมมติได้บอร์ดสองอันเนี่ยมันก็จะไม่ได้โทเค็นซ้ำนะครับผมพี่คิดว่านะ มันไม่ได้อยู่ในข้อความมันเข้าไปในคลังเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละ กดให้ดูแล้วนะครับผมโดนแดกไปเยอะอยู่นะครับไม่ได้ชุดก็เอาแค่คาตานะแหละเนาะเตือนเลยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่อยากได้ชุดก็แล้วแต่นะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมมันไม่มีการันตีเนาะก็มาดูกัน โอ้ถือว่าโหดอยู่นะกิจกรรมเมื่อกี้คือเอาแค่ดาบพอเอาคาตานะพอนะครับผมก็เตือนเนาะ เออ แล้วเอาตังค์ที่ไหนมาเติมเนาะตังค์ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วใช่ไหมก็เอาแค่คาตานะเลยเนาะถ้าเกิดอยากได้เนาะกิจกรรมแบบคอลเลกชันอะไรอย่างนี้เนาะอ่ากระเป๋าลิงนะครับผมก็ได้มาตรงนี้เลยนะครับผมดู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 อ่ากระเป๋าลิงตรงนี้นะ อ่าต่อไปโอ้โหเลเวลของมันเนาะประมาณนี้นะแล้วก็นี่โลงศพนะครับผมหรือกล่องดวงใจนะครับผมเป็นของสกายเลอร์นะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ ฮีเตอร์เหรอไก่ไข่ฮีเตอร์เหรอเออแล้วก็อะไรอีกเนี่ยอืมโหกล่องปืนโคตรเยอะ ดูดิอ่ะเปิดในเรื่องนี้ไปเลย เชโด ได้เกลือเยอะจังเลย <laughs> อ่ะแล้วก็นี่อ๋อนี่ตัวจีนนะครับยังไม่ได้เปิดนะพี่เป็นคนชอบดองของนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอะไรที่เปิดหูปืนได้มาเยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะดูดิแล้วก็อันนี้คือพวกพางหน้าอีกสองอันใช่ไหมอีกเท่าไหร่หกอันนะครับผมที่พางหน้าเนาะ โอเคก็ขอเปิดตรงนี้แล้วกันแล้วก็คือขอเน้นย้ำว่า คือเอาแค่ดาบพอนะครับผมการันตีนะคือยี่สิบเอ็ดครั้งมันไม่เกินประมาณเท่าไหร่สองร้อยเจ็ด ไม่เกินหกร้อยเพชรนะครับผมเตือนเลยนะ เตือนเลยนะครับผมก็คือเอาแค่ดาบพอนะครับผมหรือใครอยากได้ชุดก็แล้วแต่ครับก็พี่ก็กดให้ดูแล้วนะครับผมตัวอย่างเลยเป็นตัวอย่างเลยว่าเออถ้ามันออกได้ก็ออกไปเลยนะหรือมันจะเอาแก้เผ็ดครั้งที่แล้วลูกซองควงนะครับผมพี่หมดไปสองร้อยห้าสิบเพชรได้มาหนึ่งกระบอกนะครับผมอันนี้มันดูดกลับไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่าก็ถือว่าเล่นให้ดูเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมส่วนพวกนี้ก็เก็บไว้ดองไว้ก่อนดองเยอะๆเยอะๆเลยเดี๋ยวค่อยมาเปิดพร้อมๆกันนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยอ่าส่วนคาตานะนะครับก็บอกได้เลยว่าสวยนะครับผมเป็นคาตานะที่เป็นโมเดลและมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมไม่ได้เรียบๆนะดูนี่เป็นเพลิงนะครับผมเป็นสีม่วง คาตานะต้องสาบนะครับผมหรือคาตานะอ่าเพลิงสีชาดนั่นเองนะครับผมที่มันเขียนไว้เนาะโอ้มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะโอ้โหโคตรเท่โคตรเอาโคตรโดนอ่ะ เนี่ยไม่เกินห้าหกร้อยเพชรนะครับเอาเอาได้นะเนี่ยเอาได้เลยนะพี่บอกนะคืออันนี้ก็ดีนะมันมีการันตีนะครับผมส่วนไอชุดน่ะมันไม่มีการันตีนะมันดูดสูบแบบยับเลยนะครับผมอ่ะพี่ไปกดให้ดูอีกทีไปละ เพื่อความคล่องใจ เออและคือเวลาเรากดไปพอมันอยู่ช่วงเวลา future นะครับผมคือตอนนั้นเราจะทุ่มกดเยอะนะครับผมเพราะว่ามันลดราคาไงลดราคาเสร็จแต่มันดูดไปกี่ทีก็ไม่รู้นะครับเตือนนะครับผมอ่ะดูเดี๋ยวพี่กดให้ดูอีกสิบครั้งอ่ะทีสองทีแล้วกันเนาะ นี่อ่ะทีหนึ่งไม่ออกนะครับผม ดูอ่ะอีกทีหนึ่งก็ไม่ออกนะครับผมดูอ่าเห็นไหมกดธรรมดาเลยเนี่ยดูดูดูไปอีกสิบมันนะเออมันก็ไม่ออกนะเห็นไหมไปอีกสิบก็ยังไม่ออกนะครับผมเนี่ยช่วงลดราคา fever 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 time อะไร future time หาเหวลงมันเนี่ยคือมันดูดนะครับผมระวังนะเตือนนะครับผมเตือนเลยนะ อ่าประมาณนี้เลยคือทดสอบให้ดูเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับมีของฟรีอย่างนึงก็คือสำหรับคนที่จะ top up นะครับผมก็เข้า top up เลยนะครับผมประมาณสามวันนี้จะได้ท่าทางใหม่เนาะพี่ขอหาก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะไปที่จริงก็ทำตั้งแต่เมื่อคืนแหละหลับนะครับผมเผลอหลับไปหน่อยนะครับผม <laughs> อ่า นี่เลยนะครับผมท่าทางปิ้งย่างนะครับผมปิ้งย่างมาแววปิ้งแล้วก็ไหม้นะครับผมดูดูนี่เปิดฟุบเอ้ยกินบาร์บีคิวปะโอ้โหแล้วมาเปิดปุ๊บไหม้เลยงงปะงงเว้ยอะไรประมาณเนี้ย เออก็เท่ดีนะครับผมเอาไปแบบทำหงทำคลิปได้นะเท่ดีนะนี่นี่นี่ เฮ้ยหิวบาร์บีคิวอ่ะเอ้ย ไม่เอออะไรประมาณนี้นะครับผมเออก็ดีก็ดีก็ถือว่าดีเลยนะครับผม top up เก็บ top up เก็บไว้นะครับผมก็ อ่ะเตือนนะครับผมเมื่อเข้าสู่ future time หรือไอ้ fever fever time ไอ้ตัวนั้นนะระวังนะครับ มันจะดูดนะครับเพราะเรา จะจิตวิทยาของเราเฮ้ยมันลดราคาเราต้องกดเข้าไปมันเพื่อออกก็ประมาณนั้นแต่เกิดออกก็ดีไม่ออกก็สวยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับผมก็ดาวรวมแล้ว สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะทีมพี่นะ รู้สึกว่าจะไม่มีคนทำคนหนึ่งนะดูดิ แปดสิบเพชรไอ้แปดสิบดาวนะครับผมก็ประมาณนี้เลย กิจกรรมก็ยังไม่จบนะครับค่อยๆเก็บดาวไปเดี๋ยวพี่จะทำคลิปไล่ดาวให้หมดเลยนะครับผมว่าไล่ดาวผ่านไม่ผ่านด่านไหนเม้นมาคุยกันหน่อยนะครับก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมระวังตัวนะครับผม Fever Time มันดูดเพชรนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย